ธรรมะจากสวนโพธ์ตอนที่ 23 วันที่ 15 พฤษภาคม 2565 เจริญพรญาติโยมผู้มีบุญทุกท่าน เราเกิดมาทุกคนจะไม่พ้นความแก่ความเจ็บและความตาย ซึ่งเราได้เคยผ่านกันมาหลายภพหลายชาติ แต่เมื่อเราเกิดมาแล้ว เราก็กลัวมากที่สุดก็คือความแก่ความเจ็บและความตาย โดยเฉพาะความเจ็บความทรมานนั้นเป็นสิ่งที่เรากังวล แล้วก็มีความลำบากอึดอัดทั้งกายทั้งใจ และในหลักธรรมพระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าสอนอย่างไร คราวหนึ่งพระคิริมานันท์ ท่านเจ็บท่านป่วย ไม่สามารถที่จะเข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้าได้ ก็บอกพระอานนท์ว่าให้ไปบอกพระพุทธเจ้าด้วยว่าผมนั้นเจ็บป่วยมากทนไม่ไหวไปบอกพระพุทธเจ้าด้วยว่าผมนั้นป่วย พระพุทธเจ้าเมื่อทราบอย่างนั้นแล้ว ก็ได้ตรัสกับพระอานนท์ว่ารีบไปบอกกับท่านคิริมานนท์ว่า สิ่งที่เป็นรูปกับนามไม่ใช่ของเรา เป็นสิ่งที่บังคับไม่ได้ หมายถึงว่า รูปคือสิ่งที่เรามองเห็น ร่างกาย หรือสังขารร่างกายธาตุสี่ที่เราอาศัยอยู่เนี่ย เราไม่สามารถที่จะบังคับได้ มันไม่ใช่ของเรา มันต้องแก่ มันต้องเจ็บ มันต้องตาย ถ้าเป็นของเรา เราก็จะสามารถที่จะบังคับตัวเราไม่ให้แก่ ไม่ให้เจ็บ ไม่ให้ตาย พุทธเจ้าบอกให้พระคิริมานันนั้นปล่อย ปล่อยไปตามเรื่องตามราวไม่ต้องสนใจ ว่ามันไม่ใช่ของเขาไม่ใช่ของเรา มันเป็นเพียงสักว่าสังขารที่เกิดขึ้นตามบุญตามกรรม ให้รักษาจิตไว้ หรือแม้แต่จิตของเรา ก็ไม่ใช่ของเราเหมือนกัน จิตนั้นสามารถจะคิดไปในเรื่องต่างๆมากมายไปไกลบ้างใกล้บ้าง คิดถึงเรื่องทุกข์ใจบ้างเรื่องสุขใจบ้าง พุทธเจ้าก็ไม่ให้คิด ไม่ให้บังคับจิตปล่อยไปตามเรื่องตามราวของมัน ไม่ต้องไปสนใจ ให้มีสติอยู่เสมอ ความคิดอย่างไร ปรุงแต่งอย่างไรก็ปล่อย สรุปแล้วคือรูปนามร่างกายสังขารเราแม้แต่ความคิดก็ไม่ใช่ของเรา ญาติโยมทั้งหลายคนที่เจ็บที่ป่วยนอนโรงพยาบาล หรือแม้แต่ร่างกายที่เปลี่ยนแปลง เอาคำสอนของพุทธเจ้าของเราไปใช้ ให้รู้ว่าสังขารร่างกายนี้ไม่ใช่ของเรายึดมั่นถือมั่นไม่ได้ ถ้าเรายึดว่าเป็นของเราเราจะมีความทุกข์ทันที ยิ่งตอนที่เราเจ็บเราป่วยตรงนั้นตรงนี้มีแผลตรงนั้นตรงนี้เรายิ่งทุกข์มากถ้ามันเป็นของเรา พุทธเจ้าให้เราปล่อยวางว่ามันไม่ใช่ของเรา แม้แต่จิตที่เราคิดที่เราปรุงแต่งเรื่องนั้นเรื่องนี้ทุกข์ใจก็ปล่อยไปตามเรื่อง ไม่ต้องสนใจ จิตดวงนี้ เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนแล้วก็มีความเกี่ยวข้องหลายภพหลายชาติ ฉะนั้นร่างกายเราได้มาหลายภพหลายชาติ เราไม่ต้องไปยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นของเรานะโยม แม้แต่จิตก็ปล่อยวาง มันจะคิดเรื่องอะไรก็ปล่อยมัน ทำใจให้สบายให้นิ่ง ให้สงบ เราก็จะสามารถบรรเทา ความเจ็บความป่วยความยึดมั่นถือมั่นได้ตามที่พุทธเจ้าสอนกิริมันนัน ซึ่งเมื่อท่านได้รับโอวาทจากพระอานนท์ที่พระเจ้าสั่งมาแล้ว ท่านก็คลายความเจ็บคลายความป่วย หาย โรคได้ ฉะนั้นก็เป็นตัวอย่างอย่างดีที่เราจะต้องไปบอกแก่คนเจ็บคนป่วย ซึ่งจะได้บรรเทา ความเจ็บความป่วยได้ เราก็จะ ตายด้วยความสงบหรือถ้ามีบุญก็ทำให้เรานั้นรอด เหตุนั้นนะโยมเราก็ไม่ต้องสนใจ ให้เราคิดว่า เรามีความแก่เป็นธรรมดา เราจะไม่ล่วงพ้นความแก่ไปได้ เมื่อเกิดแล้วมันก็ต้องแก่ เมื่อแก่แล้วมันก็มีความเจ็บมีความป่วยมีความคล่ำคล้า แก่ชราไปตามสังขารร่างกาย ซึ่งมนุษย์เราทุกคนในโลกไม่ว่าใครทั้งนั้นก็จะต้องมีความ แก่แล้วก็มีความเจ็บ ซึ่งความเจ็บก็เป็นเรื่องธรรมดา ความแก่เป็นเรื่องธรรมดา แม้แต่ความตายความพลัดพรากก็เป็นเรื่องธรรมดา ซึ่งสิ่งเหล่านี้ถ้าเราไปยึดมั่นถือมั่น กลัวความพลัดพราก กลัวความเจ็บความป่วยปรุงแต่งไป เราก็ยิ่งมีความทุกข์มาก เช่นใจเราทุกข์ห่วงสมบัติห่วงลูกห่วงหลานคนนั้นคนนี้ หรือมีความกังวลว่าตายแล้วเราจะไปจุติที่ไหนไปอย่างไรเจอยมบาลอย่างไรจะน่ากลัวแค่ไหน ยิ่งมีความกังวลใหญ่ เหตุนั้น เราควรที่จะต้องทำบุญไว้สร้างบารมี มีโดยเฉพาะคนใกล้ตายต้องมีศีลห้า รับศีลห้าให้ครบ ถ้าเป็นพระเป็นเณรก็ต้องมีศีลครบ เณรมีศีล10พระมีศีล227ให้ศีลบริบูรณ์ เมื่อจะขาดใจแตกตายทำลายขันธ์ไป เราก็จะได้ไปสู่สุคติ โลกสวรรค์หรือมาเกิดอีกทีก็จะเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ เหตุนั้นเราจะต้องเตรียมพร้อมในการที่จะเดินทางไกล ซึ่งเราเกิดมาก็มาคนเดียวเวลาตายหรือจะจากโลกนี้ไป เราก็ไปคนเดียวเช่นกัน เหตุนั้นเราอย่าไปยึดมั่นถือมั่นว่าสิ่งนั้นสิ่งนี้ลูกหลานสิ่งของเป็นของเรา จะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ก็ปล่อยเป็นไปตามกรรม เอาตัวเองรอดให้ได้ รอดจากความคิดความทุกข์ความกังวล โดยนำหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยนำมาใช้เมื่อรู้แล้วก็บอกกับคนอื่น เพราะบางคนก็อาจจะไม่ทราบไม่รู้มาก่อน เวลาเจ็บเวลาป่วยก็หาทางออกไม่ได้ คือมีความทุกข์มีความกังวล มีความขัดใจตันไปหมด ก็จะเป็นอันตรายต่อภพภูมิที่จะต้องไปจุติ เหตุนั้นโยมต้องบอกต่อๆกันไปนะ ว่าพุทธเจ้าสอนไม่ให้มีความยึดมั่นในสังขารร่างกาย ไม่ยึดมั่นในรูปในนาม ในสิ่งที่เรามีในสิ่งที่เราเป็นทั้งหมด ถือว่าเป็นเรื่องปกติ เราก็นำจิตดวงนี้จิตที่ใสสะอาดเนี่ยไปจุติในภพภูมิใหม่ เหตุนั้นตอนนี้เรายังมีสุขภาพกายสุขภาพจิตที่ดี ก็จะต้องมีความจำเป็นว่าต้องเคลียร์ขัดใจกับใครเคืองกับใคร หรือว่าสิ่งอะไรที่เรายังไม่ได้จัดยังไม่ได้ทำเราก็จะต้องจัดต้องทำต้องเคลียร์ให้เรียบร้อย